สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานการพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ โดยเฉพาะบริเวณห่างฝั่งค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบการรายงานการพยากรณ์อากาศ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน